สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์ นานาสาระไอทีมีประโยชน์ ซ่อมคอมที่ไหนก็ซ่อมได้นะครับ ถ้าซ่อมแล้วไม่ตอบโจทย์ปรึกษาเราได้ คุณภาพประสบการณ์ และความชำนาญช่วยท่านได้ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปสาระ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์นะครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้จะทำคลิปแบบเหมือนจะย้ำๆเนื้อหาเดิมนะครับ แต่เนื่องจากว่าเนื้อหาเดิมเนี่ยมีคนคอมเมนต์ถามมาว่า ซ่อมแล้วทำแล้วใช้ได้จริงหรือเปล่า เนื่องจากวันนั้นน่ะเราทำเสร็จแล้วเราก็ปิด เหมือนเราจะรีบปิดคลิปไปนะ แล้วก็ไม่มีเครื่อง test ด้วย วันนี้เรามีเครื่อง test แล้วก็ สามารถทำให้จบขั้นตอนเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของอะแดปเตอร์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มีผู้ติดตามในช่อง YouTube เราเนี่ย ส่งอะแดปเตอร์มาให้ผมซ่อมเนี่ย โหเยอะมากเลยหลายตัวเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วการทำคลิปเนี่ยเราก็เป็นการแบบเชิงแนะนำให้ทำเองซ่อมเอง แต่ว่า หลายๆคนที่ดูแล้วก็อาจจะไม่อยากทำไม่กล้าทำเองนะครับ ไม่กล้าซ่อมเองก็เลยส่งมานะครับ ส่งมาซ่อม หลายตัวแล้วก็หลายอันนะครับ ก็ยังไม่มีใครซ่อมเสร็จไปแล้วส่งไป ก็ยังไม่มีใครที่จะส่งกลับมาหรือ ตอบแชทว่าใช้ไม่ได้นะ ใช้ได้หมดทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่ขอถือโอกาสนำมาเป็นเคส ซ่อมให้ดูแล้วก็ทดสอบทดลองให้ดูนะครับ จนจบขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเข้าสู่ การตัดต่อแล้วก็มาดูกันว่ามันขาดอะไรยังไงตรงไหนนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการซ่อมก็คือนะครับ นี่เลยครับ หัวแรงนะครับ ไว้สำหรับเชื่อมสายไฟนะครับ น้ำยาประสานตะกั่วแล้วก็ ครีมกรรไกรนะครับ คัตเตอร์นะครับ แล้วก็ ท่อหดนะครับ หรือจะใช้เป็นท่อหดที่เป็นกล่องขนาดนี้ก็ได้นะครับ ท่อหด เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ที่จริงแล้วนะครับอะแดปเตอร์เนี่ยเวลาเขาจะขาดเนี่ยเขาชอบขาดตรงบริเวณนี้ครับ แถวๆเนี้ยครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดที่คนเขาไม่ค่อยกล้าซ่อมกันเองก็เพราะว่าไอ้จุดนี้แหละครับที่มันทำให้เกิดปัญหาคือว่า มันซ่อมแล้วไม่มั่นใจว่ามันจะใช้ได้ไหมนั่นแหละครับเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวเราก็ตัดเลยแล้วกันครับ อะแดปเตอร์รุ่นนี้จะเป็นของ Lenovo นะครับ ก็ในตระกูลของรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นหัวเล็กๆนะครับ หัวเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่เราก็เดี๋ยวเราทำการปอกสายไฟไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าการปอกสายไฟก็เป็นการเช็ค ต้นสายปลายสายด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องเช็ค ว่า อันนี้เราขาดไหมนะครับก็คือสายไฟที่ ต้นทางปลายทางที่เราตัดออกมาแล้วเนี่ยขาดไหมก็เช็คดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ สายเส้นนอกนะครับไม่อันนี้นะครับไม่ขาดนะฮะ สายเส้นในเป็นไง สายเส้นในเนี่ยต้องเวลาเช็คก็รูมันเล็กนะครับต้องหาตัวช่วยสักนิดนึงจะเป็นคลิปหรือลวดก็ได้นะครับ จะได้รู้ว่า เขาขาดหรือไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดนะครับดูตามมิเตอร์แล้วเนี่ยครับก็คือสายที่เราตัดออกมาแล้วเนี่ย ในส่วนนั้นจะไม่ขาดครับ ก็จะมาขาดในส่วนของตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ต่อตรงนี้นะครับที่เขาขาดนะครับ ที่จะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการ ปอกสายไฟก็ปอกเผื่อไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าเรา พยายามที่จะให้มันเหลือไว้ใช้งาน อย่าตัดแบบว่าจ้ำเลยนะครับไม่ได้เอาแค่จุดที่เรา พอประมาณแล้วกันนะครับ โอเคปอกไปตรงนี้ โอเค <coughs> นั่นก็แสดงว่าเขาขาดไอตัว เส้นด้านนอกเนี่ยนะครับใยเส้นด้านนอกนะครับที่เขาขาดไป โอเค เราก็จะตัดประมาณนี้แล้วกันว่ามันเชื่อมได้แล้วนะครับ ส่วนในตัว ข้างในเส้นในเนี่ยจะขาดไหมเดี๋ยวเรามาปอกไว้เผื่อเลยกันนะครับว่า เพราะว่าในตำแหน่งนั้นนะมันมีโอกาสที่จะขาดนะครับ โอเค อันนั้นแสดงว่าไม่ขาดครับขาดอยู่ประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับ โอเค นี่เราจะตัดไว้ประมาณนี้แล้วก็ <coughs> โอเคก็ต้องวัดตำแหน่งก่อนให้เขาได้พอดีนะครับ โอเค อันนี้ต้องปอกขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่า โอเค ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือเราจะต้องใส่ท่อหด ทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากที่เรา เตรียมระยะของสายไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียม ท่อหดใส่ไว้เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยเรื่องของท่อหดเนี่ยเราก็ต้องมาดูขนาดมันนะครับ ว่าเราจะใช้ขนาดไหนที่มัน พอเหมาะนะครับ เราก็ต้องใช้ ท่อหดที่เป็นแบบขนาดใหญ่ ผมจะใช้ขนาดใหญ่สักชิ้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะได้เป็นตัวล้างภายในตรงนี้นะครับ ก็มันต้องใส่ท่อหดไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไอ้พวกท่อเล็กเนี่ยก็ อาจจะต้องใส่ไว้นะครับ ท่อเล็กนี่อยู่ที่ว่าเราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่นะฮะ ท่อเล็กนี่อาจจะไม่เพียงพอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ ท่อใหญ่ยาวหน่อยก็จะดีนะครับ นี่เลย เผื่อไว้นะครับ กัน แบบนี้เลยนะครับ ก็จะดีกว่า โอเค ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปลืองนะครับ เพราะว่าใส่ไว้กันป้องกันไว้นะครับ ดีกว่า คราวนี้เราก็มาทำในส่วนของ ท่อเส้นนอกกันสักหน่อยนะ เราก็อาจจะใช้ เส้นใหญ่นี่แหละ เส้นเล็กก็กระชั้นชิดไป นี่ก็ได้ นี่เลยนะครับ มันเหลือประมาณนี้ โอเคนะครับ นี่เราจะทำการเชื่อมในส่วนของ ตัวนอกก่อนนะครับ ประสานก่อน เส้นนอกก่อนสำคัญ แล้วก็ทำการเชื่อมเลยนะครับ โอเค ฟึบ ช่วงนี้ก็ป้องกันท่อหดมันหดนะครับเราก็จะรวดเร็วหน่อยนะครับ ไม่ถนัดนะครับ เอามา โอเคเอา ไม่ทันโอเคนะครับ ถ่ายท่อหดไปแล้วนะครับ นี้เราจะมาดูในส่วนของฝั่ง นี้กันนะครับ เช่นเดิมฝั่งนี้ก็ต้องใส่ซีไอตัว เขาเรียกว่า น้ำยาประสานนะครับ ความจริงก็ไม่ยากนะครับง่ายๆนะฮะแล้วก็ ทำให้ดูกันไปเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมใส่ท่อหด ใส่ท่อแบบไหนดี เอาขนาดไหนดี โอเค แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ตัดดีกว่าแล้วกันครับ โอเคแค่นี้พอนะครับ นี่เราก็มาจี้ไว้ก่อน โอเคอันนี้เราพร้อมแล้วใส่ท่อหดนะครับ โอเค ฟืบ ต้องพยายามไม่ให้มันมีเศษลวดที่มันยื่นนะครับ ก็ต้องตัดให้มันเรียบร้อย ในท่อขดที่เราใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็มาทำการนะครับ ลนด้วย อาจจะเป็นเทียนหรือไฟแช็กก็ได้นะครับ โอเค โอเคนะครับ แต่ก็จะมีความทนได้เพียงพอนะครับ ที่เราจะใช้งานได้ระยะเวลานานๆได้ อันนี้เราจะใส่ หุ้มด้วยท่อหดแบบ2ระดับไปเลยนะครับเอาแบบ ทนๆไปเลย โอเค โอเคนะครับ ก็จำไว้สุดๆ ก็ โอเคนะครับ ก็เสริมซะหน่อยนึงนะครับ อันตัวนี้ก็เสริมเข้าไป โอเค 2ชั้น ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นใหญ่นะครับ ก็ เพื่อต้องการเสริมตรงนี้ให้มีความ แข็งแรงนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับ เป็นการจบขั้นตอนนะครับ ประมาณนี้ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู ตอน test กันนะครับหรือว่าไฟจะเข้าไหมนะเดี๋ยวเราเอาโน้ตบุ๊กมา test เลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการเสียบปลั๊กก่อนนะครับ นี่นะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วรุ่นนี้จะเป็นของ Lenovo นะครับ นะฮะของ Lenovo เรามาดูก่อนว่าตอนนี้สถานะแบตเตอรี่นะครับเห็นไหมครับว่าสถานะแบตเตอรี่ยังไม่ได้เสียบนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเสียบกันเลย จอก็สว่างขึ้นนะครับ พร้อมด้วยไปดูสถานะในการชาร์จสิ นี่เป็นไงครับ ก็แบตเตอรี่ไฟเข้านะครับใช้ได้นะครับ ตัวนี้ Lenovo นะครับเป็นรุ่นหัวเล็กนะครับเขาเรียกรุ่นพวก IdeaPad อะนะครับ โอเคนะครับก็ยืนยันว่าชาร์จเข้าแน่นอนนะครับนี่สถานะไฟ ครับ ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับอะแดปเตอร์ของ Lenovo ในกลุ่มของ IdeaPad รุ่นใหม่ที่เป็นหัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ เราก็ทำการซ่อมนะครับต่อสายนะครับในจุดที่ เราก็มีความรู้สึกจริงๆนะว่าถ้าคนที่ดูคลิปเราก็อาจจะไม่ได้กล้าทำเพราะ1ต้องซื้อท่อหด2ต้องซื้อหัวแรงต้องซื้อตะกั่ว นะครับมาทำการตัดแล้วก็เชื่อมก็ เอาเป็นว่าส่งมาซ่อมก็ได้นะครับเรื่องนี้ก็ไม่ยากนะครับ ก็รักษาตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นตัว original หรือว่าตัวดั้งเดิมไว้นะครับเพราะว่าเวลาเราซื้อใหม่บางทีเราก็ได้ของตัวเทียบนะครับไม่ได้ว่าตัวแท้นะฮะก็ test แล้วว่าผ่านใช้ได้ 100% นะครับเผื่อมีใครสงสัยว่าเอ้าต่อแล้วมันใช้ได้จริงเหรอนะครับใช้ได้จริงไหมนะครับก็คลิปนี้นะทำให้ดูเลยว่ามันใช้ได้จริงทุกคนที่เอามาซ่อมนะครับส่งมาซ่อมหรือคลิปก่อนๆที่ผมทำไปแล้วเนี่ย ซ่อมไปแล้วมันใช้ได้ไหมใช้ได้จริงครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับรับรองรับประกันนะครับว่าใช้ได้นะฮะ มันก็ไม่ได้ยากนะดูแล้วมันไม่ยากมันเป็นขั้นตอนง่ายๆนะแค่ต่อสายให้มันตรงจุดขั้วบวกลบนั่นเองครับแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ทำเองหรือไม่อยากจะ ไปลงทุนซื้ออุปกรณ์อื่นก็อาจส่งมาซ่อมนะฮะก็นี่ก็หลายคนที่ส่งมาซ่อมมากจริงๆเราถือว่าการซ่อมอะแดปเตอร์เนี่ย บางทีถือว่าเป็นไฮไลท์จุดหนึ่งในของ อุปกรณ์ของโน้ตบุ๊กที่เสียเลยนะครับในช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์เนี่ย ลูกค้าก็ติดต่อมาส่งมาซ่อมเนี่ยหลายอันมากนะครับซึ่งเราไม่ได้ทำคลิปนะฮะเราก็จะมาทำตัวนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสเราก็ทำให้เผื่อมีใครตรงเคสตรงประเด็นอ่ะจริงๆแล้วเป็นหลักการคล้ายๆกันเวลามันขาดมันจะขาดแค่ขั้วเนี่ยนะ แต่ว่าเวลาเราใช้บ่อยๆนะเวลาเก็บสายต้องระมัดระวังนะครับอย่าไปม้วนจนหักนะครับต้องม้วนให้มันมีส่วนที่เหลือประมาณนี้นะครับเอานิ้วเนี่ยเอามือเนี่ยครับจับอะแดปเตอร์เนี่ยนะครับไว้อย่างนี้แล้วก็ม้วนอย่างนี้ครับให้มันมีพื้นที่เหลือไว้นะครับ นะฮะช่องไฟเสร็จแล้วก็ล็อกผ้าไอเดียวตัวนี้เขาเรียกว่าตีนตุ๊กแกเนี่ยไว้ให้มันมีเหลือช่องไฟด้านหลังเนี่ยไว้อย่าให้มัน เขาเรียกว่าหักอ่ะกระชั้นชิดจนเกินไปมันจะขาดนะครับ นะฮะแนะนำนิดนึงว่ารักษาตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นตัว original ของแท้ไว้มันจะดีที่สุดนะครับอย่าพยายามใช้แล้วก็ต้องระมัดระวังยกเว้นกรณีที่ตัวข้างในมันช็อตหรือว่าเสียเนี่ยบางคนอาจจะผ่านะผ่าแล้วก็ไปซ่อมวงจรภายในนะครับบางทีเราไม่มีอุปกรณ์พวกคาปาพวกอะไรที่มันเสียนะครับตัวก็เรียกว่าตัวที่เป็นอะแดปเตอร์ในการแปลงไฟจากค่า220โวลต์ให้มันเป็น20โวลต์19โวลต์อะไรเนี่ยมันไม่มีนะครับมันต้องซื้อใหม่นะครับใครจะมานั่งซ่อมมันก็อาจจะไม่คุ้มตรงที่ว่าถ้าเกิดมันพลาดขึ้นมาไปช็อตตัวโน้ตบุ๊กแล้ว มันจะเกิดปัญหาขึ้นมานะครับเอาเป็นว่า ถ้าไหนที่ซ่อมได้แล้วกันนะครับเอาที่มันง่ายๆเวลาผมทำคลิปเนี่ยผมพยายามจะบอกว่าให้คุณทำเองดูลองทำดูนะครับอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าส่งมาซ่อมนะแต่ว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆไม่มั่นใจจริงๆก็ส่งมาได้นะครับผมก็จะขึ้น ไลน์หรือก็เบอร์ติดต่อไว้ด้านล่างนะครับให้นะครับสำหรับคนที่สนใจหรือจะต่อไปทางเพจแล้วก็แชทข้อความส่วนใหญ่ก็ติดต่อไปที่เพจนะครับว่าแชทข้อความนะครับมาคุยกันก่อนแล้วก็ถ่ายรูปมาดูเรื่องของปัญหาก่อนนะครับ ว่ามันซ่อมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็นะครับการซ่อมอะแดปเตอร์แบบง่ายๆนะครับนะฮะเสียก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับก็ปรึกษาได้นะครับถามก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นซ่อมคอมพิวเตอร์ซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับปัญหาอะไรต่างๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับ IT นะครับมันยังอยู่ใกล้ตัวเรานะครับสามารถที่จะปรึกษาแล้วก็สอบถามปัญหาได้นะครับหรือว่าใครที่ไปซ่อมที่อื่นมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตรงโจทย์ไม่จบสักทีนึงนะครับก็ปรึกษาดูก่อนนะครับก็อาจจะไม่ได้มีใครเก่งกว่ากันนะครับเพราะว่าอาจจะวิเคราะห์ปัญหาอาจจะเป็น ประสบการณ์นะครับจากประสบการณ์หนึ่งนะครับมันอาจจะไม่จบทีเดียวก็อาจจะมาลองดูก็ปรึกษาก่อนนะครับเพราะว่าเคสลักษณะแบบนี้มันไม่มีใครเก่งกว่ากันนะครับเพราะว่ารู้ที่ว่าเราจะหาความรู้และหาข้อมูลได้มาใช้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับโอเคนะครับแล้วก็ก่อนจบกันไปนะครับฝากกด เนี่ย Subscribe แล้วก็ติดตามให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์นะครับมีปัญหาสอบถามได้นะครับลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ